สบายดีทุกคน คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่เอมี่กับพ่อใหญ่ ตอนนี้เฮาก็กำลังสิพากันเดินทางไป Davos คันเอมี่ออกเสียงผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกๆคน เส้นทางสิไปมื้อนี้บอกเลยว่าโคตรตื่นเต้นเลยทุกคน บางช่วงบางตอนทางก็ง่าย บางช่วงบางตอนทางก็ยากเนาะหั่นล่ะ มื้อนี้เฮาก็พากันขับรถก็ประมาณเกือบ 3 ชั่วโมง มื้อนี้ก็ได้ ระหว่างทางที่ขับรถไปเอมี่ก็คือเก่าคือเดิมเนาะ เอาวิวเอาบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากทุกๆคนเนาะ ช่วงนี้ โอ้ย บอกได้เลยว่าทุกคน อยู่ประเทศ Switzerland นะ ไปทางใดนะมันงามงามอีหลีเด้ งามจนแบบว่าแบบบ่อยากสิเชื่อว่าแบบมันงามอีหลีหั้นนะทุกคน ทั้งวิว ทั้งบรรยากาศ ทั้งภูเขา ทั้งแบบว่าดอกไม้อันตะเมาะตะแมะขึ้นหั้นนะ แบบมันเป็นตาสะออนเนาะ ดอกไม้ป่านะ มันขึ้นแบบเป็นธรรมชาติหั้นนะทุกคน งามงาม หั่นล่ะ หั่นล่ะ มื้อนี้พ่อใหญ่ก็พาเอมี่ขับรถมาแบบขึ้นภูขึ้นผาไปพู้นล่ะทุกคน แต่ว่าข้อยก็ขอโทษขออภัย ข้อยก็บ่ค่อยจื่อเส้นทางปานใดดอกทุกคน มีแต่ว่าพ่อใหญ่ลาวแบบวางแผนของลาวเองเนาะ ข้อยก็มีหน้าที่นั่งรถไป แล้วก็ถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศมาฝากทุกๆคนเนาะหั่นล่ะ โอ้ มื้อนี้บอกเลยว่าคันผู้ใดมักเมารถนี่บอกเลยว่าต้องมีแบบฮากแน่นอนเนาะ ทางแบบว่าบางช่วงบางตอนก็เป็นคดๆงงๆเงี้ยวๆไปหั้นนะ ตอนนี้เฮาก็พากันมาฮอดเมือง Davos แล้วเนาะ ตอนนี้ก็ได้ทุกคน พอมาฮอดแล้วพ่อใหญ่ก็เอารถไปจอดไว้เนาะ พอดีว่าที่พักโรงแรมของเฮามื้อนี้นะ เฮาบ่สามารถที่สิขับรถขึ้นไปได้หั้นนะทุกคน มันอยู่เทิงแบบจอมภูจอมผาไปพู้นล่ะ หั่นล่ะ เฮาต้องแบบ อันนี้เอมี่สิเอิ้นลิฟต์เนาะทุกคน หั่นล่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่ลาวก็เอิ้นเป็นรถไฟไปเนาะ หั่นล่ะ หั่นล่ะ ข้อยก็เอิ้นเป็นลิฟต์ขึ้นไปหั่นล่ะทุกคน แต่ว่าเฮาก็บ่ได้จ่ายอิหยังเพิ่มดอก คือแบบว่าเฮาจองที่พักจองโรงแรมแล้ว มันก็อยู่ในราคาตัวนั้นแล้วหั้นนะทุกคน หั่นล่ะ แต่ว่าบ่อนจอดรถนี่เฮาก็ต้องแบบได้จ่ายเองต่างหากเนาะ หั่นล่ะ โอ้ยค่ะ ขึ้นมาก็ตื่นเต้นทุกคน ข้อยก็ได้ โอ้ย พ่อใหญ่ก็หาแต่แนวแบบมาให้ข้อยตื่นเต้นเด้ทุกคน วิวบรรยากาศแบบว่าขึ้นมานี่ก็งามงามเด้ทุกคน มันเป็นตาสะออนหั้นนะ หั่นล่ะ หั่นล่ะ อันขึ้นมาก็บ่โดนดอก ใช้เวลาก็แป๊บเดียวหั้นนะทุกคน ตอนนี้เฮาก็พากันมาฮอดแล้วเนาะ มาฮอดแล้วก็ย่างออกมานี่ก็เป็นแบบเป็นที่พักของเฮาไปเบิดเลยนี่นะ พื้นที่แถวนี้นะทุกคน โรงแรมนี่ก็เป็นโรงแรมแบบว่าเก่าแก่ 100 กว่าปีแล้วหั้นนะทุกคน สมัยแต่กี้เนาะ อันนี้เท่าที่พ่อใหญ่ลาวอ่านประวัติให้เอมี่ฟังหั้นนะทุกคน ส่วนหลายคนที่มาพักอยู่นี่เนาะ คนแบบว่ามาบำบัดหั้นนะทุกคน บางคนป่วยหรืออิหยังมาซี้นะ แบบสมัยแต่กี้เนาะ ลาวว่าพวกหมอพวกอิหยังก็บ่ค่อยเก่งปานใดหั้นนะ แล้วคนที่มาพักอยู่นี่ต้องการที่แบบว่ามาสูดอากาศบริสุทธิ์หั้นนะ พอดีว่าอยู่นี่อากาศมันดีทุกคน แล้วคนก็เลยมาบำบัดอยู่นี่เนาะ เพิ่นก็สิมีแบบตารางแต่ละมื้อแต่ละมื้อไปหั้นนะทุกคน อาบน้ำเย็นแน่ กินอาหารแน่ พาออกไปย่าง พาไปออกกำลังกายอยู่ในพื้นที่แถวนี้น่ะ วิวดีอีหลีสุดๆเลยทุกคน หั่นล่ะ โรงแรมน่ะก็แบบว่าเก่าเก่าอีหลีเด้ทุกคน เป็นตึกเป็นอิหยังก็เก่าไปนะทุกคน เบิ่งดูเนี่ย คล้ายๆคือโรงหมอ คล้ายๆคือแบบโรงพยาบาลไปหั้นนะ สมัยแต่กี้ก็คล้ายๆเป็นแบบนี้นะทุกคน คนมานี่ก็คือแบบมาพักผ่อนแบบสุดๆเลย เก่าอีหลีทุกคน อันนี้ลิฟต์ขึ้นไปห้องเลยนะ สังเกตเบิ่งแต่ลิฟต์รถก็ว่าเก่าอีหลีเลย เข้ามาก็ได้กลิ่น อายแบบว่าสไตล์เก่าๆหั้นนะทุกคน หั้นนะ ตอนนี้เฮาก็ย่างไปห้องเนาะ หั้นละ มันแบบ ระหว่างทางพ่อใหญ่ลาวก็อ่านนั่นอ่านนี่ไปนำ ลาวก็มาเล่าสู่เอมมี่ฟังหั้นนะ แต่ว่าข้อยก็บ่จื่ออิหยังดอกทุกคน จื่ออยู่ แต่ว่าข้อยบ่สามารถที่แบบเล่าต่อได้หั้นนะทุกคน แบบก็ฮู้เจ้าของผู้เดียวล่ะ ข้อยก็ได้ทุกคน เบิ่งแต่ว่าเตียงนะทุกคน แม่เข้ามาข้อยว่าแม่นแบบ คือแบบคล้ายๆ คือแบบว่าโฮงหมอไปเลยหั้นนะทุกคน โฮงพยาบาลไปเลยหั้นนะ แต่ว่าวิวน่ะ สุดยอดเลยทุกคน อันนี้วิวข้างเทิงเด้นี่นะ ดีอีหลี อากาศก็ดีแบบโคตรๆ โคตรๆ เลยหั้นล่ะทุกคน เอา มื้อนี้เฮาก็พากันเช็คองเช็คอินเข้ามาในห้องอิหยังเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิพากันออกไปย่างต่อเนาะล่ะ เดี๋ยวจั่งมาพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า